สวัสดีครับผมตัวคลิปนี้ไม่ได้อัปเดตช่องนี้มาประมาณเกือบ2ปีละก็ อยากจะมา กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาพูดคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่จะกลับมาทำให้มัน เกิด มวลความรักอะไรสักอย่างในช่องก่อนก็จะบอกว่า ตอนนี้ ฝั่งของคนที่กำลังติดตามอยู่นะครับก็อยากจะบอกว่าก็คิดถึงกันเหมือนเดิมแล้วก็ อีกเรื่องนึงก็คือมีหลายอย่างที่เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับผมไป ทำในส่วนของตัวช่องที่เป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องคริปโตเคอเรนซีเนาะแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของตัว AI กับ Marketing อีกช่องนึงตอนนี้ คุณจะเห็นหน้าผมเนี่ยอยู่หลักๆคือประมาณ3ช่องก็คือช่องแรกก็คือฝั่งของตัวคริปโตเคอเรนซีกับการลงทุนนะครับแล้วก็ฝั่งของการธนาคารเพราะว่าผมทำงานฝั่งธนาคารมานะครับก็จะไปพูดเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเนี่ยอยู่ที่ช่อง Take Profit 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ อีกช่องนึงก็คือผมทำฝั่งของตัว Marketing มาเป็นหลักนะครับผมก็ตำแหน่งของผมก็คือ Webmaster เป็นหลักนะครับก็ทำมา10กว่าปีแล้วก็จะไปอยู่ที่ช่อง MAI นะครับหรือช่องใหม่นะครับผมก็เป็นช่องใหม่ใหม่ <laughs> เป็นช่องใหม่ที่ชื่อว่าใหม่แล้วก็พูดเกี่ยวกับเรื่องการตลาดคือจริงๆมันอยู่กับฝั่งของพวกนี้มานานแล้วก็อยากจะลุยกับมันให้มันเต็มที่ไปเลยเพราะว่าตอนนี้เราเองก็ผมเองก็ออกมาจากงานประจำแล้วนะก็มาลุยกับตรงนี้ให้มันเต็มที่ไปเลยเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเคแล้วก็ช่องนี้ชื่อว่าปุโซสุทธิชัยนะครับผมก็ชื่อตรงตัวเลยนะครับผมชื่อปุ๊นะครับผมแล้วก็ชื่อจริงชื่อสุทธิชัยนะครับผมก็เลยเอามารวมกันชื่อปุโซสุทธิชัยไปตรงๆไปเลยนะตอนแรกจะใช้ว่าปุ๊มันดูแบบพอไปเขียนมันจะกลายเป็นภูมันกลายเป็นขี้นะ ก็เลยจะใช้คำว่าปูโซ่เป็นแทนนะเพราะว่าบางทีมีเพื่อนต่างประเทศเขาก็เรียกผมปูโซ่ปูโซ่ก็เลยจะเอาชื่อนี้เป็นหลักนะผมชอบคำนี้ด้วยแหละ มันย่อมาจากโรเลนโซนะชอบคำว่าชอบนักแข่งนักกีฬาคนนี้นะครับก็ มาเริ่มกันนะครับกับช่องนี้ใหม่ถือว่ามาสร้างมวลในสิ่งดีๆเริ่มสิ่งดีๆใหม่แล้วก็ ช่องนี้จะพูดถึง lifestyle นะครับแล้วก็ how to เป็นหลักจะ relax ที่สุดช่องนี้คือเป็นช่องที่เน้นรีวิวของแล้วก็ relax ที่สุดแล้วช่องนี้ช่องอื่นจะเป็นแบบเรื่องกับเรื่องข้อมูลความรู้เยอะช่องนี้ก็มีความรู้นิดหน่อยนะแต่ส่วนใหญ่จะลงไปในฝั่งของตัว lifestyle เป็นฝั่งของวิถีชีวิตแล้วก็นั่งคุยกันแบบ เป็นเพื่อนกันแบบเนี้ยมานั่งคุยกันถ้าเป็นส่วนใหญ่นะก็กลับมาทำช่องนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับก็เปลี่ยนชื่อช่องกันไปหลายรอบนะช่องแรกชื่อว่าเว็บดีไซน์เนาะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นชื่อ <laughs> อะไรอีกเยอะแยะ101อะไรเต็มไปหมดแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาใช้ชื่อนี้แล้วก็จะไม่เปลี่ยนแล้วนะจะใช้ชื่อนี้ไปตลอดนะก็ เป็นอีกช่องที่ตั้งใจทำนะครับก็ใครที่ได้รับชมคลิปนี้ก็ถือว่าเรามารับชมคลิปแรกนะครับผมถือว่าเป็นคลิปแรกแล้วกันที่จะทำอย่างจริงจังนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงเวลาในส่วนของตัวการทำงานประจำนะแล้วก็ แบ่งเวลาจากงานประจำเนี่ยมาทำนะ แต่ว่าไอ้ครั้งเนี้ยเราทำ full time จริงๆ แล้วก็ลุยกับมันจริงๆนะ เดี๋ยวมาลองดูว่า จะไปถึงฝันไหมนะครับ ผมก็ไปลุยครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของเรา